สวัสดีครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับทางด้านเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับกลายมาเป็นนักเตะใหม่ของเรอัลมาดริดอย่างเป็นทางการครับ ต้องบอกนะครับว่าดีลนี้นี่ลิเวอร์พูลสุดยอดจริงๆครับ จริงๆแล้วทางด้านเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนี่จะย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดแบบฟรีๆนะครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่จะถึงนี้ แต่เนื่องจากว่าเรอัลมาดริดนี่จะต้องลงเล่นในศึกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับเกมแรกเจอกับทางด้านอัลฮิลาลวันที่ สิบแปด มิถุนายน เกมที่สองพบกับทางด้านพาชูก้าวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน แล้วก็พบกับทางด้านเรดบูลซาลซ์บวร์กวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ฝั่งของเรอัลมาดริดมองว่า คือตัวเลือกในตำแหน่งแบ็คขวาน้อยเหลือเกินนะครับแต่ที่คาบาคาวหายเจ็บแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่า สภาพร่างกายหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับและอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของความแน่นอนเนี่ยยังไงก็น่าจะสู้ทางด้านเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไม่ได้พวกเขาก็เลยตัดสินใจครับยอมควักกระเป๋าจ่ายให้กับลิเวอร์พูลจริงๆมีการพูดคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับตอนนั้นสตาร์ทกันที่ต่ำกว่าหนึ่งล้านยูโรแล้วก็เรอัลมาดริดนี่ขยับขึ้นมาอยู่ที่ห้าล้านยูโรนะครับคืออยากจะให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นี่ย้ายมาอยู่กับพวกเขาทันทีเลยแต่ว่าลิเวอร์พูลไม่ยอม สรุปสุดท้ายแล้วเรอัลมาดริดต้องยอมจ่ายสิบล้านยูโรนะครับแล้วเรอัลมาดริดจะต้องรับผิดชอบนะครับในเรื่องของค่าเหนื่อยทุกสิ่งทุกอย่างผมบอกครับว่างานนี้นี่โหลิเวอร์พูลสุดยอดจริงๆครับนักเตะที่เหลือสัญญาอยู่กับทีมอีกแค่หนึ่งเดือนแต่ว่าพวกเขาสามารถที่จะขายออกจากทีมได้ด้วยราคาสูงถึงสิบล้านยูโร เซ็นกันหกปีนะครับก็จะอยู่กับเรอัลมาดริดไปจนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายนนะครับปี สองพันสามสิบเอ็ด ครับก็ confirm มาแล้วนะครับจากทั้งสองสโมสร ลงเล่นให้กับทางด้านลิเวอร์พูลมาทั้งหมด สามร้อยห้าสิบสี่ เกมนะครับระดับซีเนียร์เนี่ยยิงไป ยี่สิบสาม ประตูแล้วก็ทำได้ถึง เก้าสิบสอง แอสซิสต์ครับ อยู่กับลิเวอร์พูลนี่ก็บอกนะครับว่าได้แชมป์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแชมป์ในประเทศแล้วก็แชมป์สูงสุดก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองครับเอาก็เดี๋ยวรอดูนะครับการเริ่มต้นใหม่ของเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกับทางด้านเรอัลมาดริดค่าฉีกสัญญา หนึ่งพัน ล้านยูโรครับ เรื่องของทางด้านฟลอเรียนเวียสนะครับลิเวอร์พูลไม่ยอมแพ้นะครับแหมพอรู้ว่าเรอัลมาดริดนี่ยังคงให้ความสนใจต้องการอยากจะได้ตัวทางด้านฟลอเรียนเวียสใช่ไหมครับลิเวอร์พูลได้มีการยื่นข้อเสนอครับให้กับทางด้านไบเออร์เลเวอร์เซนในการขอซื้อตัวนักเตะชาวเยอรมันคนนี้ครับโดยข้อเสนอล่าสุดนี่บวก add-on อะไรเข้าไปนี่จะอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยสามสิบล้านยูโรครับ ตอนแรกนี่เลเวอร์มีการปฏิเสธข้อเสนอแรกที่ลิเวอร์พูลยื่นเข้ามานะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี่คือทางด้านฟลอเรียนเวียสต้องการที่อยากจะย้ายไปอยู่กับทางด้านลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลก็เลยงั้นเอาใหม่แล้วกันนะครับยื่นข้อเสนอครั้งใหม่ครับหนึ่งร้อยสามสิบล้านยูโรอันนี้มาจากทางด้าน The Athletic นะครับก็มีการจ่าย fix ที่แน่นอนนะครับบวกกับ add-on ฟลอเรียนเวียสต้องการที่อยากจะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลครับเขาต้องการที่อยากจะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีก แต่ว่าต้องเป็นกับลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าปฏิเสธข้อเสนอของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแล้วนะครับไม่สนใจจะย้ายไปอยู่กับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกส่วนเรอัลมาดริดยังไม่มีความเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการนะครับถึงณตอนนี้ลิเวอร์พูลมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นครับว่ายังไงเสียพวกเขาก็จะได้ตัวทางด้านฟลอเรียนเวียสเนี่ยเข้าสู่ทีมครับ ส่วนฝั่งของทางด้านฟาบริซิโอโรมาโน่ก็ออกมายืนยันด้วยเช่นกันนะครับว่าทั้งสองฝ่ายนี่การเจรจาเป็นไปได้ด้วยดีนะครับคาดว่าไม่น่าจะพลิกครับคงจะได้ชูเสื้อเร็วๆนี้ครับสำหรับทางด้านฟลอเรียนเวียสเอาละแหม่พลิกกลับมาอีกแล้วแหมเมื่อวานนี่ยังยังพลิกไปหาทางด้านเรอัลมาดริดอยู่เลยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยพลิกกลับมาอยู่กับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับแล้วรู้สึกว่าโอกาสลิเวอร์พูลนี่แหมถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยน่าจะเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับ ค่ำคืนนี้นะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศครับถ้วยใบใหญ่ที่สุดของยุโรปมาแล้วนะครับเวลาบ้านเราตีสองนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับทางด้านอินเตอร์มิลานครับ โอ้เรียกว่า Road to Munich ของทั้งสองทีมนี่เหลือรับประทานจริงๆนะครับ ในรอบ league phase นี่ฝั่งของอินเตอร์มิลานจบอันดับที่สี่นะครับชนะหกเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายพวกเขาเอาชนะเฟเยนูร์ดมาได้ด้วยสกอร์รวมสี่ประตูต่อหนึ่ง รอบควอเตอร์ไฟนอลพลิกเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกนะครับมาได้ด้วยสกอร์รวมสี่ประตูต่อสามรอบรองชนะเลิศโหยิ่งไปกันใหญ่อีกนะครับเอาชนะ barcelona มาได้แบบสุดมันครับเรียกว่าโห ห้ามหายใจเลยอะนะครับเจ็ดประตูต่อหกครับ คือแต่ละด่านแต่ละด่านของทางด้านอินเตอร์มิลานนี่คือ น่าจะร่วงเอาเอาตรงๆนะคือมองนี่น่าจะร่วงเนี่ยตั้งแต่รอบแปดทีมสุดท้ายแล้วอะแต่ว่าพวกเขานี่ก็ทะลุเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จครับ ฤดูกาลที่แล้วนี่จบแค่รอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับสำหรับทางด้านอินเตอร์มิลานครับ ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาคว้าแชมป์รายการนี้ก็เกิดขึ้นในปี สองพันเก้า-สองพันสิบ นะครับลูกทีมของทางด้านอินซากิ ถามว่ามีโอกาสที่จะชนะไหมก็มีโอกาสนะครับเพราะว่านักเตะหลายๆคนนี่ก็ประสบการณ์เหลือล้นเหลือเหลือรับประทานจริงๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับศูนย์หน้าของพวกเขาอย่างทางด้านมาร์ติเนสและอย่างหนึ่งปีนี้ก็มีฝั่งของทางด้านตูรามเนี่ยมาช่วยด้วยนะครับแล้วทางฝั่งของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงล่ะนะครับรอบ league phase เกือบไปนะ จบอันดับที่สิบห้าครับชนะสี่เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามตอนนั้นนี่โหยังดูอยู่เลยว่าเฮ้ย psg จะตกรอบหรือเปล่านะครับที่ไหนได้ที่ผ่านเข้ารอบมาได้แบบฟุตวิด รอบน็อกเอาท์รอบเพลย์ออฟนี่ต้องไปเล่นรอบเพลย์ออฟนะครับเอาชนะแบรสมาได้ด้วยสกอร์รวมสิบประตูต่อศูนย์พอเข้าถึงรอบสิบหกทีมสุดท้ายเจอกับเต็งหนึ่งอย่างลิเวอร์พูลปรากฏว่าเอาชนะมาได้ด้วยการดวลลูกโทษที่จุดโทษครับ รอบควอเตอร์ไฟนอลเจอกับอีกหนึ่งทีมจากพรีเมียร์ลีกครับเอาชนะแอสตันวิลล่ามาได้ด้วยสกอร์รวมห้าประตูต่อสี่รอบรองชนะเลิศเจอกับอาร์เซนอลเอาตรงๆนะโหเจอกับอาร์เซนอลนี่มองว่า ไม่ไม่น่าไหวมั้งเนี่ยนะครับอาร์เซนอลนี่ฮอตเหลือเกิน ปรากฏว่าโอ้โหพวกเขาเอาชนะได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ด้วยสกอร์รวมสามประตูต่อหนึ่งครับ ดีที่สุดของพวกเขานี่ก็คือแค่รองชนะเลิศนะครับสำหรับถ้วยใบนี้ครับปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เมื่อฤดูกาลที่แล้วนี่จบที่รอบรองชนะเลิศนะครับแพ้ให้กับทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงทีมนี้ต้องบอกนะครับว่าฤดูกาลนี้พวกเขาเล่นกันเป็นทีมเพิ่มมากขึ้นหลังจากไม่มีนักเตะซูเปอร์สตาร์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่มี mbappe ครับทุกสิ่งทุกอย่างนี่ดู smooth ดูลงตัวไปหมดครับแต่ว่าการเจอกันของทั้งสองทีมนี้ต้องบอกว่าโอ้ใกล้เคียงสูสีกันมากๆนะครับครั้งสุดท้ายที่เจอกันนี่ในปี สองพันยี่สิบสาม ตอนนั้นนี่อินเตอร์เอาชนะไปได้นะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ ตอนนี้ทั้งสองทีมนี่ต้องบอกนะครับเรื่องของสภาพความฟิตสภาพความพร้อมนี่ฟิตด้วยกันทั้งสองทีมครับเรียกว่าแทบจะสมบูรณ์นะครับไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับนำโดยทางด้านเดมเบเล่ครับกับทางด้านคาวารัสคาเรียส่วนอินเตอร์มิลานนะครับอันนี้แน่นอนนะครับนำโดยศูนย์หน้าตัวเก่งของพวกเขาครับอย่างทางด้านเลาตาโลมาติเนสนะครับแล้วก็มีทางด้านดัมฟรีโอ้โหดัมฟรีนี่ในบอล ยุโรปนี่เล่นดีจริงๆนะนะครับเอาละตอนนี้นี่ต้องมาดูนะครับว่าไอ้พวกฟูลแบ็กของทั้งสองทีมเนี่ยทีมไหนจะทำผลงานได้ดีกว่าไม่แน่นะเราอาจจะไม่ได้ตัดสินกันที่กองหน้าก็ได้ครับอาจจะตัดสินกันที่ฟูลแบ็กก็ได้เพราะฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงฮาคิมี่ก็โดดเด่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คือจะว่าไปแล้ว คือถ้าเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งนะสูสีกันมากครับผู้รักษาประตูดอนน่ารุม่ากับทางด้านซอมเมอร์นี่โอ้ สุดเหลือรับประทานจริงๆอะนะครับในฤดูกาลนี้ในซีซั่นนี้ฟอร์มของพวกเขาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงคว้าแชมป์ในลีกมาได้ทั้งหมดอินเตอร์มิลาน มาพลาดนะครับแชมป์สกูดสกูเดโตนี่หลุดไปแบบวุดบิดฉิวเฉียดจริงๆอ่ะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่ที่ถ้วยใบนี้แล้วล่ะ สิบเอ็ดตัวจริงนะครับเอาดูของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงก่อนละกันดอนนารุม่านะครับมีเมนเดสมีทางด้านปาโชครับบาพินยอสแล้วก็ฮาคิมี่ ฟาเบียนรุยส์พิตินยานะครับแล้วก็ทางด้านเนเวสครับด้านหน้ามีคาวารัสคาเรียเดมเบเล่แล้วก็ดูเอนะครับ ส่วนทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับผู้รักษาประตูเป็นยานซัมเมอร์นะครับเบนจามินปาวานนะครับฮาเซบี้บัสโตนีดัมฟรีสบาเรรานะครับคาราโนกลู มาคิตยานนะครับดิมาโคแล้วก็ด้านหน้าครับเป็นทางด้านตูรามกับมาติเนส ในรายการนี้นี่ทางด้านมาติเนสยิงไปแล้วเก้าลูกนะครับในขณะที่เดมเบเล่ยิงไปแปดลูกครับส่วนนักเตะที่ทำแอสซิสต์ได้มากที่สุดของทั้งสองทีมฮาคิมี่ครับปารีสแซงต์แชร์แมงห้าลูกแล้วก็ดัมฟรีสครับของอินเตอร์นี่สามบอกเลยครับว่าเกมนี้นี่คือต้องมาดูที่ฟูลแบ็กกันแล้วนะครับว่าฝั่งไหนนี่จะทำผลงานได้ดีกว่าสื่อมองยังไงอ่ะโหอ่ะ ดูจากทางด้าน WhoScored ก่อนแล้วกัน WhoScored นี่มองว่าอินเตอร์มิลานครับเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง ทางด้านโซฟาสกอร์นะครับ ไปดูผลโหวตนี่พวกเขามองว่าปารีสแซงต์แชร์แมงครับ โอกาสชนะ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อินเตอร์มิลานโอกาสชนะ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่มีคนโหวตเข้ามานี่เกือบเกือบ สามแสน คนแล้วนะครับ แล้วทางด้านซูเปอร์คอมพิวเตอร์ล่ะนะครับโหใกล้เคียงกันมากนะครับซูเปอร์คอมนี่มองว่าปารีสแซงต์แชร์แมงชนะ ห้าสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนทางด้านอินเตอร์นี่ชนะอยู่ที่ สี่สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านสปอร์ตสกีด้าครับ พวกเขามองว่าอินเตอร์มิลานครับจะเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง คือดูสิครับ สามสี่ สำนักนี่คือเรียกว่าใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับ เป็นคู่ชิงที่สูสีกันสุดๆครับ แล้วถามว่าอาจารย์เชียร์ใครครับ มีครับ มีทีมที่เชียร์แต่ไม่บอกครับ เพราะว่าคือเดี๋ยวพูดชื่อทีมนั้นไปนี่ฮะ มันอาจจะเป็นเรื่องนะครับ เพราะว่าตามสถิติแล้วเชียร์ทีมไหนพูดทีมชื่อทีมนั้นออกไปนี่แพ้ตลอดครับ เดี๋ยวเอาไว้ว่าเดี๋ยวหลังจากจบเกมเนี่ยค่อยมาเฉลยให้ฟังแล้วกันนะครับว่าเชียร์ทีมไหนอะครับ ย้ำนะครับว่าเราดูกีฬาดู football ดีดูเพื่อความสนุกสนานนะครับ ดูเพื่อความสนุกนะครับ อย่าให้มีการพนันเข้ามาเกี่ยวข้องครับ แล้วกลับพบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ